ไบร์ท อ่ะ วันนี้
ครับ
มาเห็นด้วยตาเนื้อเป็นไงบ้างคะ KAWS Holiday Thailand
สวยมากครับสวยแบบ เรียกไงอะมัน surreal มากๆเลยที่เราได้เห็นแบบ
อ่า
companion เขาก็มีbackground เป็น แบบว่าบรรยากาศกรุงเทพอะไรเงี้ยมันสวยมากๆเลยคิดว่าจริงๆตอนเช้าๆหรือว่าตอนพระอาทิตย์ตกก็น่าจะสวยอีกแบบเหมือนกันตอนนี้ได้เห็นตอนกลางคืน
อ่า อ่าได้ได้ได้
อืมเราไม่ได้ถ่ายรูปไปยังพี่ไบร์ท
เยอะเลยครับ <laughs> ถ่ายเยอะมาก
ไปเยอะมาก
เยอะมากวันนี้ครับ
ปกติเราชอบงานแบบศิลปะอย่างนี้อยู่แล้วไหม
เออ
ชอบครับจริงๆโห ตาม KAWS มานานมากๆมีโอกาสได้เจอกันหลายรอบได้ร่วมงานกันหลายครั้งแต่วันนี้ดีใจที่ มีโอกาสได้ต้อนรับ ที่กรุงเทพสักทีก็ชวนเขาหลายรอบเลยว่าแบบเมื่อไหร่จะมาทำ KAWS Holiday ที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้ก็มาแล้วจริงๆดีใจครับ
อ่า
แล้วจะมีโอกาสได้เห็นเขา X กับไบร์ทไหมคะ
อ่า
ก็ไม่แน่ครับไม่แน่ครับ
เอ้ย
น่าสนใจครับเป็นอะไรที่คิดว่าถ้า มีโอกาสได้ทำงานกันก็น่าจะได้สร้างอะไรสนุกๆด้วยกัน
จริงๆเราแบบสนใจแนวนี้อยู่แล้วใช่ไหม
จริงๆตามหลายอย่างมากครับผมเป็นคนที่เหมือนชอบ ติดตามพวก art และ culture อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จริงๆ
อ่า
KAWS ผมว่าคนที่ชื่นชอบในศิลปะไม่มีใครที่ไม่รู้จักคุณไบรอันแน่นอน
เผื่อมีคอลเลคชันอะไรของไบร์ทไงออกมาอะไรแบบนี้
อาจจะใช้เวลาอีกนานเหมือนกันผมว่าจะต้องทำงานของผมไปอะไรเงี้ยแต่ว่าในอนาคตไม่แน่ครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คิดว่าอยู่ใน list ของสิ่งที่อยากทำครับ
อ่าโอเคอ้าวมาที่เมืองไทยแล้วเชิญชวนหน่อยค่ะมีโอกาสอย่าพลาด
ครับ ครับก็ทุกคนที่มีโอกาสนะครับใครอยู่ที่ไทยตอนนี้นะครับก็จนถึงวันนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 25 นะครับ KAWS Holiday Thailand นะที่สนามหลวงอย่าลืมมาดูกันเยอะๆครับ
อ่าโอเคอ่ะเรื่องของไบร์ทเห็นว่าล่าสุดเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเหรอคะ
ครับเพิ่งบินกลับมาเลย2 วันที่แล้วครับ
เออ
อันนี้เราไปทำงานไป
ไปทำงานครับไป ทำหลายอย่างมากเลยครับก็
เออ
เจอเพื่อนด้วยทำงานด้วย ใช้ชีวิตด้วยอะไรเงี้ยครับ
เออเป็นโปรเจกต์พิเศษหรือเปล่าคะที่ญี่ปุ่น
รอบนี้ไป
ครับก็
เป็นโปรเจกต์
พูดได้พูดได้
พิเศษก็ถือว่าพิเศษผมว่าก็พิเศษอยู่ครับเป็นอะไร
<laughs>
อ่า
ที่ ไม่เคยทำผมว่าเป็นอะไรที่ไม่เคยทำแล้วก็หลายๆคนน่าจะไม่เคยเห็นก็เป็นอะไรที่ผมตื่นเต้นสำหรับงานนี้ครับ
อ่า
จะได้ดู ใกล้ได้ดูหรือยังคะโปรเจกต์เนี้ย
ไม่ยังไม่ใกล้ครับค่อนข้างจะอีกนานเหมือนกันเป็นโปรเจกต์ที่ใช้เวลาแล้วก็คิดว่าน่าใช้เวลาในการ กว่าจะได้ดูเป็นชิ้นงานได้ใช้เวลาเป็นปีๆเหมือนกันครับ
โอ
อ๋อแสดงว่าปีนี้ก็น่าจะไม่ทันใช่ไหมคะ
้
ปีนี้ไม่ทันครับปีนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่ยังทำงานกับโปรเจกต์นี้ครับ
เอออันนี้
ถ้าให้แง้ม spoil เท่าที่พูดได้มันเป็นลักษณะ
โปรเจกต์เพลง
เป็นเพลงหรือเป็นอะไรคะ
เป็นอะไรที่ผมว่าคนน่าจะคิดถึงครับ
อ๋อ
อ่า ซีรีส์
คนน่าจะคิดถึงแหละครับผมก็ไม่รู้ผมพูดอะไรได้เหมือนกันตอนนี้
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมไม่ต้องบินกลับไปทำอีกแล้วใช่ไหมคะ
ต้องกลับไปอีกหลายรอบเลยครับเพิ่งเริ่มต้นครับ
อ๋อต้องไปอีกแล้ว
อ๋อ
อ๋อ แสดงว่า
ครั้งที่แล้ว
ปีนี้ก็คือเราจะต้องบินบินกลับไทยญี่ปุ่น
ใช่ครับก็หลายหลายประเทศนะครับไทยญี่ปุ่นจะไปต้องไปหลายที่มากๆครับปีนี้ครับ
โอ
แสดง้ว่าต้องเป็นโปรเจกต์ที่แบบ
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
คิดว่าหนึ่งในโปรเจกต์ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยได้ร่วมงาน
โอ
เพราะว่าต้องไปทำหลายๆประเทศด้วยเลยใช่ไหม
้
อ๋อไม่ครับไอโปรเจกต์นี้ทำแค่ที่ญี่ปุ่นครับแต่ว่าผมมีเหมือนหลายโปรเจกต์ซ้อนกันที่อาจจะ
คะ
อ๋อ
ต้องบินไปบินมาระหว่างญี่ปุ่นไทยแล้วก็อีกหลายๆประเทศอะไรเงี้ย
อ๋อ
แสดงว่าปีนี้ก็คือจะอยู่ต่างประเทศซะส่วนใหญ่เลย
ผมว่างานตอนนี้งานที่เป็นหลักจะอยู่ต่างประเทศครับแต่ว่าตัวก็ยังอยู่ไทยบ้างแต่ว่าอยู่ที่ไทยผมจะเหมือนทำงานเบื้องหลังมากกว่าทำครีเอทีฟทำงานที่ออฟฟิศเลยครับตอนนี้ก็
เออ
เขาเรียกว่าอะไรงานหลังบ้านก็กำลังวิ่งกันเต็ม speed เหมือนกันมีอีกหลายอย่างที่อยู่ในกระเป๋าที่อยากจะต้องรอปล่อยออกมาเลยครับทั้งงานผมแล้วก็งานอื่นๆในค่ายครับ
แต่ว่าใครที่คิดถึงก็คือต้องรอไปก่อนใช่ไหมคะ
ก็ไม่ขนาดนะครับผมว่าจริงๆเดี๋ยวจะมีงานในเขาเรียกงานนี้ก็รองานนี้ใช้เวลาแต่ว่าเดี๋ยวงานอื่นๆก็จะทยอยปล่อยออกมาครับ
อืม
อ่ะแล้วอย่างนี้เรา manage เวลากับหวานใจยังไงคะพี่ไบร์ท
เจอกันเรื่อยๆครับผม ถามว่ายังไงดีอะ ไม่ได้ไม่มีเวลาขนาดนั้นนะผมว่าเป็นช่วงเวลาที่ผม
อ่า
มีเวลาได้อยู่กับตัวเองได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับแฟนได
เออ้
ใช้เวลาเตรียมผลงานแต่ละชิ้นนานขึ้นได้ทำงานใน pace ของตัวเองได้ใช้ชีวิต ในจังหวะของตัวเองแบบที่ตัวเอง มีความสุขในทุกๆวันอะไรเงี้ยผมว่ากำลังอยู่ในช่วงลงตัวมากๆกับชีวิตครับ
อ๋อ
แสดงว่าการบินต่างประเทศบ่อยๆเขาก็เข้าใจใช่ไหมคะ
ครับ ผมเข้าใจเลยครับความทำอาชีพเดียวกันมันโชคดีตรงที่ว่าเรา รู้อยู่แล้วว่า เราทำอะไรอยู่โฟกัสอะไรมันไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ
อ่า
เอาเวลาไปคุยเรื่องอื่นดีกว่าเรื่องงานพอแล้ว
หรือว่าชวนไปด้วยเลยบางที
อ๋อ
อะไรนะครับ
หรือว่าบางทีก็คือชวนไปด้วยเลย
ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆช่วยกันทำงานเยอะครับผมว่าเราช่วยกันหลายหลายอย่างเราสะท้อนงานของกันและกันเราปรึกษากันเรื่องทั้งแบบ
เที่ยวไปพักผ่อน
aesthetic หรือว่าอะไรต่างๆผมว่ามัน เขาเรียกอะไรครับงานก็เป็นหนึ่งใน topic ที่ทำให้เรามีอะไรคุยกันแล้วก็ happy ครับ
อ๋อ
เหมือนความรักแบบผู้ใหญ่เนาะใช่ไหมคะมองอย่างนั้นไหม เพราะแบบไม่งอแงไม่ง้องแงงอะไรกันเลย
ก็ยังไม่ผู้ใหญ่ครับ ก็ ไม่ก็ไม่งองแงงครับจะเรียกว่าผู้ใหญ่กันผมไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ว่าโอเคครับโอเคมากๆครับ
อ่า <laughs> อ่าโอเครอติดตามผล
โอเค
ขอบคุณมากครับ
งาน
เรา
ของไบร์ทเนาะ
ขอบคุณมาก
ติดตาม
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับ
ะ
ะ